ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรับชมข่าวสารของทีมข่าวชุมชนบ้านฉางนะครับวันนี้ผมก็มีแขกรับเชิญหนึ่งท่านที่ดูแลทั้งกิจกรรมนะครับภายในชุมชนเทศบาลตำบลบ้านฉางนะครับแล้วก็อีกหนึ่งบทบาทนะครับที่ดูแลนะครับนโยบายของในส่วนของภาคราชการนะครับก็คือบทบาทกองทุนพัฒนาสตรีในจังหวัดระยองของเรานะครับครับนั่นก็คือคุณกนกพรประชากุลนะครับหรือในนามชื่อเล่นของท่านนะครับก็พี่ตุ๊กที่เรารู้จักกันดีนะครับสวัสดีครับพี่ตุ๊ก นะครับก็ตอนนี้ในหน้าที่ของพี่ตุ๊กก็ที่ดูแลทั้งงานกิจกรรมชุมชนนะครับแล้วก็งานกิจกรรมทางภาคส่วนของภาคราชการนะครับส่วนกลางนะครับนั่นก็คือกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะครับในท้องที่จังหวัดระยองของเรานะครับเป็นงานที่หนักทีเดียวใช่ไหมครับนะครับเดี๋ยวผมจะให้ รองกนกพรประชากุลนะครับหรือพี่ตุ๊กช่วยแนะนำบทบาทการพัฒนาบทบาทสตรีในครั้งนี้นะครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ อยากจะขอแนะนำในเรื่องของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะซึ่งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยมีมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2555 เป็นนโยบายของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะซึ่งจะให้ เป็นเงินที่ให้จังหวัดละโดยเฉลี่ยแล้วก็คือจังหวัดละ100 ล้านบาทนะคะตามจำนวนของประชากรที่มีอยู่เช่นถ้าจังหวัดเล็กเนี่ยก็จะได้อยู่ที่ประมาณ80 ล้านแล้วก็ขนาดกลางก็คือ100 ล้านแล้วก็ขนาดใหญ่เนี่ยอยู่ที่130 ล้านนะคะกองทุนนี้มีวัตถุประสงค์หลักก็คือ เป็นแหล่งเงินทุนให้กับ สตรีนะคะในการสร้างรายได้แล้วก็สร้างอาชีพ เพื่อที่จะได้สามารถดูแลตัวเองได้ วัตถุประสงค์ข้อที่2นะคะเป็นเรื่องของการ แก้ไขปัญหาสตรีที่มีอยู่ในพื้นที่แล้วก็ ส่งเสริมให้สตรีมีบทบาทมากขึ้นในสังคมอะค่ะเพราะฉะนั้นหลักใหญ่ๆของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจะมี2ส่วนนี้ โครงสร้างของคณะกรรมการเนี่ยจะเป็นโครงสร้าง3ระดับนะคะซึ่งโครงสร้างระดับแรกก็เป็นโครงสร้างของระดับชาติซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานอยู่ส่วนโครงสร้างระดับที่2ก็เป็นโครงสร้างของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในระดับจังหวัด โครงสร้างส่วนที่3ก็คือโครงสร้างของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในระดับตำบลซึ่งถือว่าเป็นระดับที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุด แล้วก็ลักษณะของการใช้เงินที่จะนำเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมาใช้ ก็คือจะต้องสมัครเป็นสมาชิกของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ โดยจะเป็นสตรีอายุตั้งแต่ 15 ปีเป็นต้นไปค่ะ ก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้แล้ว วิธีการสมัครนะคะ สมัครได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนก็ได้ หรือสมัครทางเว็บไซต์เข้าไปที่ Women Fund นะคะ แล้วก็โหลดใบสมัครได้เลยค่ะ
ครับเบื้องต้นนะครับที่ตุ๊กนะครับได้อธิบายนะครับในหลักการของการดำเนินการของกองทุนบทบาทพัฒนาสตรีช่วงนี้นะครับที่พี่ตุ๊กได้ดูแลอยู่ในทั้งจังหวัดระยองเนี่ยโครงการของทางทั้งชุมชนเทศบาลตำบลบ้านฉางก็ดีเทศบาลเมืองบ้านฉางก็ดีได้กลุ่มพัฒนาสตรีสมาชิกอยู่ในโครงการของพี่ตุ๊กได้ประมาณกี่คนครับ
ตอนนี้ตัวเลขของทั้งจังหวัดนะคะ ที่เราสมัครเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าคนนะคะที่มาเป็นสมาชิกของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ ซึ่งเรายังต้องการจำนวนสมาชิกที่เพิ่มขึ้นเข้ามาร่วมกิจกรรมของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอยู่นะคะ เพราะว่าเมื่อท่านเป็นสมาชิกของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแล้วเนี่ยท่านก็มีสิทธิ์ในการที่จะใช้เงินกองทุนนี้ในการแก้ไขปัญหาสตรีเอง หรือว่าในการแก้ไขปัญหาเรื่องอาชีพของตัวเอง เพื่อให้สตรีเนี่ยสามารถมีอาชีพเป็นของตัวเอง แล้วก็สามารถพึ่งตัวเองได้นะคะ ส่วนสมาชิกที่ ใช้เงินของกองทุนขณะนี้ในกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับจังหวัดเนี่ยเราอนุมัติเงินไปแล้วประมาณ3ล้านกว่าบาทนะคะ แล้วก็เงินโอนมาแล้วในจำนวนเงิน100ล้าน โครงการที่นำเสนอก็เข้ามาให้สตรีพิจารณาเนี่ยก็จะมีการพิจารณาโครงการทุกวันที่ 25 ของเดือนนะคะ จะมีการประชุมพิจารณาโครงการในวันที่ 25 ของเดือน จากนั้นเมื่อประชุมเสร็จแล้วเนี่ยก็จะอนุมัติเงินตามที่ คณะกรรมการตำบลเสนอมานะคะ ในกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยจะแบ่ง กลุ่มเงินออกมาเป็น2กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกเรียกว่าเงินทุนหมุนเวียนใช้เพื่อให้สมาชิก กู้ยืมไปในการประกอบอาชีพ โดยจะเสียดอกเบี้ยร้อยละ 3% ต่อปีนะคะ แล้วกำหนดการใช้คืนคือ2ปี วิธีการใช้ก็คือสมาชิกที่มีอาชีพในกลุ่มเดียวกันเนี่ยสามารถทำเรื่อง รวมกัน5คน นะคะ แล้วก็ขอรับเงินสนับสนุนในเงินทุนหมุนเวียนได้ โครงการละไม่เกิน 200,000 บาทนะคะ ส่วนลักษณะของการใช้เงินกลุ่มที่2ก็คือเงินอุดหนุน ซึ่งรัฐบาลจะเป็นเงินที่ให้ฟรีในเรื่องของการทำโครงการ การพัฒนาศักยภาพสตรีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของการเป็นผู้นำ การพัฒนาในเรื่องของสุขภาพหรือว่าเป็นการพัฒนาในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ในเรื่องของครอบครัวของสตรีหรือก็แก้ไขปัญหาสตรีก็สามารถใช้เงินทุน เรียกว่าเงินอุดหนุนได้นะคะซึ่งโครงการหนึ่งไม่เกิน 200,000 บาทเหมือนกันแต่ลักษณะก็คือโครงการลักษณะของเงินอุดหนุนเนี่ยจะต้องเป็นเงินที่ให้ประโยชน์สำหรับคนกลุ่มรวมเช่นอาจจะใช้ในเรื่องของการมีชมรมแอโรบิกนะคะก็สามารถจะใช้เงินเพื่อพัฒนาชมรมแอโรบิกในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพก็ได้หรือว่าจะมีเรื่องของกลุ่มสวัสดิการชุมชน ให้ชุมชนได้เรียนรู้การดูแลสุขภาพของชุมชนหรือว่ากลุ่มอสมเนี่ยก็สามารถใช้เงินอุดหนุนได้แล้วไม่ต้องใช้คืนคือรัฐบาลเป็นเงินที่รัฐบาลให้ฟรีในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพสตรีเลยค่ะ
อย่างที่รองกนกพรนะครับได้ เกริ่นนะครับในการทำ นะครับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีไปเบื้องต้นนะครับด้านหลังนะครับก็เป็นโครงการของเทศบาลตำบลบ้านฉางนะครับที่ในการดูแลนะครับฝึก พัฒนาอาชีพสตรีนะครับตามหลักที่ รองกนกพรได้ดูแลอยู่นะครับในส่วนของโครงการในเทศบาล ตำบลบ้านฉางนั้นนะครับโครงการที่ ผู้นำชุมชนแต่ละโครงการได้นำเสนอในกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนั้นนะครับ ของชุมชนเรา ที่เสนอให้ผ่านพี่ตุ๊กไปตอนนี้มีกี่ชุมชนครับ
ตอนนี้มีในส่วนของที่เสนอมาจะเป็นของเทศบาลตำบลบ้านฉางแล้วก็ของตำบลบ้านฉางเองนะคะ ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ4โครงการนะคะโดยใช้เป็นเงินอุดหนุน2โครงการแล้วก็เป็นเงินหมุนเวียน2โครงการเงินอุดหนุนเนี่ยก็จะเป็นโครงการทำน้ำหมักเรียนรู้วิธีการทำน้ำหมักนะคะส่วนโครงการที่2เนี่ยเป็นโครงการพัฒนาบุคลิกภาพของสตรีแล้วก็ส่วนเงินทุนหมุนเวียนก็จะมีประชาชนมาขอในเรื่องของการทำผ้าวนนะคะแล้วตอนนี้ที่เสนอมาก็คือการเย็บผ้าม่านนะคะแล้วก็มีการทำฐานอัดแท่งนะคะแล้วก็มีโครงการของการปลูก ผักไฮโดรโปนิกนะคะซึ่งก็ลักษณะโครงการลักษณะนี้เนี่ยเราสามารถขอรับการสนับสนุนได้ตลอดเวลาแล้วก็ในส่วนของคณะกรรมการระดับจังหวัดเนี่ยก็อนุมัติไปแล้วนะคะ ในเงินอุดหนุนเนี่ยประมาณ20กว่าโครงการแล้วก็ในเงินหมุนเวียนเนี่ยประมาณ10กว่าโครงการยอดเงินที่อนุมัติเนี่ยจะอยู่ประมาณยอดเงินประมาณเกือบ3ล้านกว่าบาทนะคะ
นี่แหละครับบทบาทที่สุภาพสตรีนะครับที่ทั้ง ดูแลชุมชนนะครับดูแลในระดับชุมชน ดูแลทั้งระดับจังหวัดนะครับเป็นหน้าที่ที่หนักอึ้งทีเดียวนะครับก็หนึ่งท่านนะครับที่เป็นบุคลากรของชุมชนเทศบาลตำบลบ้านฉางนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งงานชุมชน ไม่ว่าจะเป็นทั้งงานในระดับจังหวัด แล้วก็งานครอบครัวนะครับนี่แหละครับ บุคคลที่น่ายกย่องนะครับบุคคลที่ ทำประโยชน์ให้กับท้องถิ่นชุมชนของเรานะครับท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านรองกนกพรประชากุลนะครับที่มาชี้แนะนำเสนอในโครงการบทบาทพัฒนากองทุนบทบาทพัฒนาสตรีมาณที่นี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณ รองกนกพรมาณที่นี้นะครับขอบคุณครับ ธรรมนวัฒน์ถ่ายภาพเมตนีโด่งดังรายงานสวัสดีครับ
โครงการโอ้จะถามก่อนป่ะ
ตอนนี้พี่ตุ๊ก จะก็เริ่มตื่นเต้น โอเคเดี๋ยว
ไม่ตื่นเต้นแต่มันเยอะ
เยอะจัด